ไม่ต้องเสียใจนะครับ ใครที่จองไม่ทันคันก่อนหน้านี้ คันนี้มาอีกแล้วครับ กับ Toyota Corolla Cross รุ่น GR Sport รุ่น Top Option เต็มปี 2022 สภาพสวยเหมือนใหม่แต่ราคาเป็นกันเองนะครับ คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยถึง 500,000 บาทเลย หากใครสนใจไปดูรีวิวกันต่อเลยครับ และเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ นี่คือ Toyota Corolla Cross Hybrid รุ่น GR Sport ปี 2022 ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเกือบ 500,000 บาท ใครต้องการจัดไฟแนนซ์คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาทเท่านั้น สภาพด้านหน้าสวยๆ แบบนี้ชุดแต่ง GR Sport ทั้งคัน และก็การขับขี่เนี่ยเน้นในเรื่องของการเกาะถนนความปลอดภัยจัดเต็มเลยนะ มีกล้อง 360 องศาแคมราและที่สำคัญสภาพแบบนี้หายากมากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับประหยัดได้ถึง 24 กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดเทียบเท่ากับอีโคคาร์บางคันเลยนะ แล้วก็คันนี้สภาพสวยๆ แบบนี้ห้องเครื่องน็อตฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมทุกจุด รถบ้านแท้100%รับประกันโครงสร้างโดย ONE2AUTO เลยครับ ภายในสภาพสวยใหม่แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ที่สำคัญมีหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense กล้องรอบคัน 360 องศาแคมรามี book service ให้ตรวจสอบด้วยคันนี้ครับ service ศูนย์ทุกระยะประวัติสวยๆครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็อย่ารอช้าครับ ติดต่อที่ ONE2AUTO ที่เบอร์โทรนี้ได้เลย 061-674-5885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ รถทุกคันของ ONE2AUTO รถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญมี warranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 118 รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของเราได้ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ